เขาเรียกอะไรนะ
ที่ว่ายำคะ
ถนนคนเดินเหรอ
ตรงนี้เหรอคะเป็นก็น่าจะประมาณถนนคนเดินแล้วค่ะ
ครับ เนาะเบตงเนาะ
ค่ะ
ถนนคนเดินเบตงโดยประมาณแม่จ่ายให้ด้วยที่ห้าสิบ
อ้าวจ่ายหรือยัง
ยังจะเดินแล้วอ่ะ
เอ้าแล้วก็ไม่บอก ให้คนจ่ายตังค์ <laughs> คนจ่ายจะได้ตังค์เลยนะ
จ่ายตังค์ กำลังจะเดินไปบริเวณ หอนาฬิกา วงเวียนหอนาฬิกานะครับ ของเมืองเบตง ย่านนี้ก็คึกคักอ่ะ เขามาทำอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ ส่วนใหญ่เป็นต่างชาตินะ ก็เป็นบรรยากาศที่หอนาฬิกานะครับยามนี้ เขาว่ามี ตลาด ยามราตรีอ่ะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เราก็เดินมาเรื่อยๆยังไม่รู้ บริเวณไหน แต่เสียงนก <laughs> เสียบแซ่เลย โอ้สวย สวยงามมากนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศ ยามราตรี เมือง บรรยากาศคึกคักมากเลยเมืองเบตง นะครับ เพราะว่าเราจะเห็นหอนาฬิกาชัดเจน พยามราตรีเขาก็จะเปิดแสงสี ทำให้ดูสวยงามขึ้นเยอะเลย นะครับ ไม่ว่าเลยไฟแดงจุดนี้ไปทางขวามือ นะเลยแยกไฟแดงนี้นะฮะ ในซอยเล็กซอยหนึ่งเขาว่ามีถนนคนเดินเบตง จริงไหมเนาะไปดูหน่อย นะครับซอยเนี้ยชื่อซอยอะไรเนาะ อ๋อมีของไม่มาก เอานะฮะมีของไม่มากนึกว่ามียาว ก็ลองเดินไปเรื่อยๆก่อน นี่คือส่วนหนึ่งนะ อ๋อ ก็ไม่เยอะมาก มีน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ มีลูกชิ้น โอ้
ย่างไหมจ๊ะ
ปลาหมึกเหรอ
ชิ้นย่างไก่ย่าง
ดูปลาหมึกหน่อยนะมาจากดอนเมืองครับ
ดอนเมือง
อ่าเราจะได้ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ดอนเมืองนี่น่ารักนะคะ
ปลาหมึก หมึกย่างกับ
ปลาหมึกย่าง
กับอ่าลูก
ชิ้นปลาอินทรีเลยค่ะ
ลูกลูกชิ้นนี่นี่นี่ลูกชิ้นปลาอินทรี นะครับ กำลังย่างอยู่ เดี๋ยวสัก แป๊บนึง
แต่บรมยักษ์ตาตาฟ้า
ก็
ดาสุกานังเขาเรียกอะไรนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศถนนคนเดินเหรอ
ตรงนี้เหรอคะเป็นก็น่าจะประมาณถนนคนเดินแล้วค่ะ
ครับ เนาะเบตงเนาะ
ค่ะ
ถนนคนเดินเบตงโดยประมาณนั้นของขายไปเรื่อยๆอ่ะ ตามซอยไปเดี๋ยวลองไปเดินสำรวจดู อ่ะเดินสำรวจล่องนี้ ล่องด้านหน้า เป็นอย่างไรบ้าง ได้ปลาหมึกกับลูกชิ้นปลากาย อ๋อเหรอ โอ้โหนี่ก็มี อยู่ โอ้บรรยากาศ นะครับแล้วก็มาดูร่องนี้ อ๋อนี่ ดูสิ ก็มีของขาย ยามค่ำ หลากหลาย เนาะนี่ โอ้ มีทั้งโขด้วย ตัวเล็กดีจัง อ๋อนี่เขาไปต่อซอยนู้นด้วยนี่แม่ นะซอยนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ เห็นไหม เขารับเป็นต่อเนื่องกันเลย อือฮึ นี่หอนาฬิกา ประมาณนั้น เราข้ามไปฟากนู้นก็จะเจออีก เขามีกระจายกันไปตามซอยนะ ซอยที่กำหนด เอาไป โอเค ยาวแค่ไหนไม่ทราบเดินเรื่อยๆก่อน สำรวจถนนคนเดินนะนะประมาณนั้น นะครับของเมืองเบตงยามราตรีใครอะแม่ค้าอยู่ไหน แม่ค้าอยู่ไหน เท่าไหร่นะ <coughs> ยี่สิบเหรอ
ยี่สิบบาท ไว้ได้กี่วันอ่ะ ไว้ได้กี่วัน
ไว้ได้อะเป็นสิบสิบวันแหละ
อ๋ออย่าเพิ่งแกะมัน
ไม่ต้องแกะไว้แบบนี้แหละ
อ่าฮะเป็นเป็นสตอข้าวใช่ไหม
ตั้งแบบนี้แหละ จ้า
อ๋อสตอข้าว
ต่อข้าว
อื
ไม่ต้องแกะตั้งวันนี้
ม
แล้วจะมีอีกไหมเนี่ย
มีทุกวัน
มีมาทุกวันมาใหม่
อ๋อ อืม
ฮะ
อ๋อนี่นี่ไอ้นี่อินโดเหรอ
จ้าสละอินโด
สลาอินโดแล้วขายไง
กิโลละเจ็ดสิบ
เท่าไหร่นะครับ
โลเจ็ดสิบ
อ๋อโลละเจ็ดสิบ
ไอ้นี่ส้มโชกุนโลเจ็ดสิบเหมือนกันโชกุนเบตง
อ๋อส้มเจ็ดสิบ
ไอ้นี่ก็ของเบตง
อ๋อครับขอบคุณครับ
โลละเจ็ดสิบบาท
โลละเจ็ดสิบ คุณแม่สนใจสตอ
มันก็มีทุกวันสตอ
นี่สตอ
เขาก็มาเรื่อยๆนั่นแหละ
อ๋อไอ้นี่แกะเม็ดแล้ว แต่แกะเม็ดแล้วนี่ไว้ไม่ได้กี่วันใช่ไหม
อ่าถ้าแกะเม็ดนี้มันจะมันก็อยู่ได้อยู่นานแต่ถ้าเอาใส่ตู้เย็นก็อยู่ได้เป็นเดือนเหมือนกัน
อ๋อ
อยู่ได้
อือฮึ อืม
นี่มันต้มมันของมาเลก็อร่อย
ฮะเหรอเอามันต้มมาเลยอ่ะไม่เคยรู้
มันมันหัวมันมาจากมาเลแต่ว่าซื้อมาต้มเอง
อ๋อเหรอ
<laughs> ซื้อมาต้มขายถุงละยี่สิบ
แล้ว เอาถุงละยี่สิบ
ซื้อมาต้มขายธรรมชาติเลยต้มไม่ต้องใส่อะไรใส่เกลืออย่างเดียว
อ๋อเหรอ เอ่อไม่ขมนะ
ไม่ไม่มีขมไม่มีขม
อ่า
อร่อยอร่อย
ลอยโอเค
เพราะว่าของเขา
โอเค
จ้ะเขามาจากมาเลนี่
โอเคแม่จ่ายด้วย
อันนี้ขายถุงละสองร้อย
มีจ่ายยัง โอเค
สี่สิบทอนหกสิบ
โอเคได้ มันบอกมันมาเลย
มันมาเลย
ครับ
อร่อยอร่อยมันก็อร่อยลองดูใส่เกลืออย่างเดียวต้ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูใหม่
อืม
จ้าพรุ่งนี้มาดูกันตอนเย็นเลยเขาจะมาตอนเย็นตอนเที่ยงบ่ายบ่าย
อ๋ออ๋อ
ตอนเช้าเช้าเขาไปเก็บก่อนสตอ
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
เขาจะมาตอนบ่ายๆหน่อย
ครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
แล้วไอ้พวกผลไม้อะไรไม่มีไอ้พวก
นี่ไงอินโดอ่ะ
มังคุดอะไรพวก
อ๋อ
อ๋อไอ้นู้นยังยังไม่ออก
มังคุดยังไม่ออก
นะ เออมันยังไม่ออก
ยังไม่ออก ขนมจีนนครเหรอวะมีขนมจีน แต่หมดแล้วมั้งเนี่ยก็เก็บแล้วเนี่ย อันนี้ก็เต้าหู้ เต้าหู้ โอ้ว้าวอะไรเนาะโรตีเหรอ อ๋อผัดไทย ผัดไทย
ไปหอยทอดจ้า
ผัดไทยก็หอยทอด เหรออ๋อนี่ใช่ไหม
ค่ะหมดแล้ว
กล่องเท่าไหร่
ของห้าสิบค่ะ
กล่องละห้าสิบ แป้งกรอบใช่ไหม
แป้งกรอบอร่อย
ไม่ไม่แป้งเยอะนะ
ไม่เยอะ
อืม เอาดูดูดูสักกล่องสิ
จ้า หมดแล้วไงพอดีข้าวร้อนๆมันหมด
กล่องไหนดีครับ
ค่ะ
คุณแม่จะเอา
นี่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 หอยเยอะ
เอาเหรอโอเค
นี่หอยเยอะ
หอยเยอะ หอยเยอะห้าสิบบาท เดี๋ยวคุณแม่ มามี หอยทอด จ่ายตังค์ให้ด้วย คนจ่าย โอเคแล้วเราเลิกกี่โมง
เลิกกับคะสามทุ่มหน่อย
สามทุ่ม ตรงนี้เดินยาวไปแค่ไหน
ๆได้ได้ไปไปเลี้ยวนี่ก็มีของขาย
อ๋อมีอีกเป็นวงกลมใช่ไหม
ใช่
เลี้ยวไปอ๋อ
มีจะมีพวกนมหวานมีสเต็กมีมีหมดเลย
อ๋อมีอีก
มามีอาหารเหนือไก่ทอด
อ๋อ อ๋ออ๋อ โอเค
ลองดูนั่นอะไรมันเหรอ
อันนี้มันมาเลย
ที่ไหน
พ่อซื้ออะไรอ่ะ
นี่ไงเอาอะไรแม่เอาอะไรแม่ผัดไทยก็มี สนใจไหมผัดไทยแล้วนี่หอยทอด
ไม่ไม่ไหวแล้วมันดึกแล้วมันดึกแล้ว
ของกินเยอะแล้วไม่ไหวแล้ว
โอเค ข้าพเจ้าได้แล้วงั้น
สี่โมง
ลองแม่จ่ายให้ด้วยที่ห้าสิบ
อ้าวจ่ายหรือยัง
ยังจะเดินแล้วอ่ะ
อ้าวแล้วก็ไม่บอก
ไอ้คนจ่ายตังค์
คนจ่าย
<laughs> คนจ่ายอยู่ด้านหลัง
เรียกตาดังบอกตาดังเลยนะ
ตังค์ อืม
ใช่
เขาเรียกกันแหละเรียกให้มาจ่าย
จ่ายเบี้ย
อืม
ขายดีไหมคะ
ขอบคุณค่ะขายดีค่ะ
อืม โอเค
นี่ข้าวสลัดอินโดมีถุงเล็กๆอะเอาป่ะ
ไหน
เอาไปลองกินไหม
อยู่ไหน ไม่เห็นเมื่อกี้เดินมาไม่เห็น
บอกให้เด็กไปทำงาน
อ๋อเหรอเออ
ไหนล่ะคะ คนสวยถุงเท่าไหร่ เจ็ดสิบบาทค่ะ เจ็ดสิบหรอ โลนึงเหรอ
อ๋อ เอาไว้ก่อนก็ได้ โอ้โหมะม่วงใบนี้ใหญ่มาก อ๋อข้าวเลยโอ้นี่ไงข้าวเหนียวมะม่วง
อย่าอย่าทำเหนียวได้อ้วน
สุดยอด สุดยอดเลย ใช
อยากต้องอดทน
่ สำรวจเดินหนึ่งรอบ
อืม
ว่าเดินหนึ่งรอบให้ได้หนึ่งรอบก่อน ก้าวไม่ได้เท่าไหร่เลยเนาะ เขาก็กระจายนะกระจาย ออกมาขาย รอบเมือง นะครับเราก็ เดินสำรวจนี่ด้านนี้ก็มี ไฟ นะครับแล้วก็มาทางนี้ ไปคุณแม่ ไหน เออนี่ อันนี้อะไรเนี่ยห่อหมกเหรอ
ห่อหมกค่ะ
ห่อหมก
ห่อหมกทางเหนือ
เหนือเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
แกงหน่อไม้มีลาบ
อันนี้ขนุนแกงขนุน
แกงขนุน
อืม
อะไรนะ
ห่อหมกทางเหนือใส่ข้าวคั่ววุ้นเส้น
เหรอจิ้นเลือดไม่ใช่
เป็นลาบ
อืม
เจ๊
อืม
เปรี้ยวไหม
อ๋อลาบเหนือนี่จะไม่เปรี้ยวค่ะ
ไม่เปรี้ยวเนาะ
อ่าถ้าลาบอีสานจะเปรี้ยว
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไร
นี่แกงขนุน
แกงขนุน
แกงหน่อไม้ใส่ปลา
แกงหน่อไม้
เห็ดเผาะไม่มีเนาะ
ค่ะ ของหายาก
โอ้น่ากิน
อันนี้นี่ห่อหมกนะครับ
ค่ะ
น่า ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตาม ด้วยนะครับขอบคุณครับก็ด้านหลังก็เป็นหอนาฬิกาเบตงนะครับ
มาถึงเบตงแล้วนะคะ
โอเค คุณแม่คุณแม่ โอเค